สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Dr. Green วันนี้นะคะก็มาเจอกับพี่เมย์นะคะ ก็จะมากับ Inverter Solar Cell นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหานะคะ หรือว่าตามหานะคะที่เป็น Hybrid Inverter Solar Cell นะคะที่สามารถรองรับไฟตกได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะตัวนี้เนี่ยผลิตไฟฟรีจากโซลาร์เซลล์แล้วก็มีโซลาร์ชาร์เจอร์ในตัวนะคะ ขนาดใหญ่ ตอนนี้นะคะใครที่มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่แล้วนะคะ หรือว่าบางคนนะคะที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ที่บ้านเนี่ยมันพังนะคะ หรือว่าที่บ้านเนี่ยมีรุ่นเก่าตัวเก่านะคะ บอกว่าอยากจะได้อยากจะใช้ตัวใหม่รุ่นใหม่นะคะ อยากจะได้แบบว่าอยากจะได้แบบไอ้รุ่นที่มันง่าย ๆนะคะ ใช้งานง่าย ๆ ไม่ยากนะคะ หรือว่าอยากได้รุ่นที่แบบว่าอยากมีไหมอะที่แบบว่าเอาแผงโซลาร์เซลล์นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ไฟบ้านมาเสียบเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ ไม่ต้องมานั่งแบบต่อ charger ข้างนอกนะคะ ให้มันยุ่งยากนะคะเพื่อที่ต้องต่อ charger ข้างนอกเนี่ยคือเราก็ต้องคิดแหละใช่ไหมคะว่าต้องมีสายไฟนะคะ กี่เส้นล่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายทางโซลาร์เซลล์ที่มาต่อใน charger อีกนะคะ หรือว่าต้องมีสายเยอะแยะมากมายไปหมดใช่ไหมคะบอกว่าบางคนบอกอยากจะเอาตัวที่แบบว่าตัวเดียวมันจบเลยนะคะ อยากจะได้ตัวนั้นน่ะก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะแนะนำนะคะ ใครที่บอกว่าอยากจะตัดความวุ่นวายนะคะ บอกว่าวุ่นวายมากนะคะโซลาร์เซลล์แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็คือจะมีอินเวอร์เตอร์ที่มาใหม่นะคะ ที่มันไม่วุ่นวายนะคะ บอกว่า ไปถึงเนี่ยต่อแบตเตอรี่นะคะ ต่อแผงโซลาร์เซลล์นะคะ แล้วก็ต่อไฟบ้านเข้าได้เลยนะคะ โดยที่แบบไม่ต้องมายุ่งยากหรือว่าจริงๆเนี่ยไม่ต้องมาเรียกช่างก็ได้เราสามารถที่จะทำเองได้นะคะ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะเขียนทุกอย่างเลยนะคะว่าสายนะคะแบตเตอรี่ต่อช่องไหน สายแผงโซลาร์เซลล์นะคะ สายไฟบ้าน มีตรงไหนต่อช่องไหนใช่ไหมคะ ต่อได้หมดเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ เขียนไว้บอกหมดเลยนะว่าสายดำสายแดงอะไรเงี้ยสายเขียวสายคือเขียนทุกอย่างนะคะ คือบอกเลยนะคะว่าไปถึงเนี่ยเอาไปใช้งานได้แล้วก็ง่ายไม่ยากอย่างที่เราคิดนะคะ เพราะว่าบางคนนะคะบอกว่ายิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยบอกโอ้โหแบบโซลาร์เซลล์ยากแน่นอนอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะบอกบางทีว่าเห็นระบบนะคะแบบเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยเหมือนป้าข้างบ้านเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมันยากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันต้องใช้สายไฟเยอะ แล้วก็ที่สำคัญนะมันยุ่งยากมากอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ยากนะคะ มันง่ายมากนะคะ เพราะว่า Inverter Hybrid Solar Cell Dr. Green ตัวนี้เนี่ยก็คือต้องบอกก่อนนะคะว่าทั้งในตัวเนี่ยก็คือมีครบหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Solar Charger ในตัวที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะว่าสามารถที่จะต่อแผงโซลาร์เซลล์ต่อแบตเตอรี่เนี่ยเข้าเครื่องได้เลยแล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะ จึงต้องบอกก่อนนะว่าสำหรับใครนะคะที่ มีแบตเตอรี่อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าบอกว่าเฮ้ยแบตเตอรี่เนี่ยมีแค่คือที่บ้านมีเยอะมากเลยนะแต่ว่ามีแค่แบตเตอรี่อย่างเดียวนะคะก็เอาตัวนี้ไปใช้ได้นะคะตัวนี้เนี่ยคุณสมบัตินะถ้าในกรณีที่เรามีแบตเตอรี่นะคะเราก็ไปใช้ได้เพื่อเป็นการสำรองไฟก็ได้นะคะบอกว่าถ้าเป็น UPS ตัวนี้ก็ทำได้ค่ะและที่สำคัญนะ UPS ตัวนี้เนี่ยยังรองรับไฟตกได้อีกนะคะตัวนี้ต้องบอกก่อนนะว่ารองรับไฟตกต่ำสุดเนี่ยคือ90โวลต์นะคะคือบางคนบอกว่าบ้านอยู่ปลายสายร้านค้าอยู่ปลายสายนะคะบอกว่าเจอปัญหานะคะบอกโอ้โหแบบอย่างเช่น UPS อย่างเงี้ยนะคะถ้าไฟมันตกเนี่ยมันก็จะร้องใช่ไหมไฟตกไฟกระชากเนี่ยร้องบ้างพังบ้างอะไรประมาณนี้ใช่ปะถ้าเป็นแบบนั้นนะคะทุกคนบอกว่าอยากจะหนีปัญหาไอ้เรื่องนั้นเลยบอกว่ารำคาญมากอะไรอย่างเงี้ยเอาตัวนี้ไปใช้เลย ยิ่งที่บ้านมีแบตเยอะนะคะบอกว่าที่บ้านเนี่ยคือแบตเยอะเนี่ยเพราะว่าเอาเวลาเราไปเปลี่ยนแบตนะคะเราเอาแบตกลับมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกแบตรถยนต์ที่บ้านเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาตัวเนี้ยไปใช้ได้นะคะเพราะว่าเอาไปสำรองไฟนะคะสำรองไฟฟรีได้อีกนะคะหรือบางคนบอกว่าใช้ไปแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยหลงรักแล้วโอเคแล้วนะคะบอกว่าสำรองไฟนะคะบอกว่าให้ที่บ้านเนี่ยได้ดีมากได้เยอะมากแต่อยากจะใช้ไฟฟรีนะคะบอกว่าช่วงกลางวันเนี่ยอยากใช้ไฟฟรีได้ไหมโอ้ก็ได้สิคะไม่มีปัญหาเลยนะคะบางคนก็บอกว่าไปซื้อพวกแผงโซลาร์เซลล์มานะคะหรือบางคนนะคะมีแผงอยู่แล้วนะคะเป็นแผงที่แบบได้ฟรีมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบว่าแบบเพื่อนบ้านให้ป้าข้างบ้านให้นะคะหรือว่าเขาให้ไว้ตอนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอามาใช้ได้นะคะหรือว่าบางคนเนี่ยบอกหลังบ้านที่จำได้เลยนะว่ามีแผงโซลาร์เซลล์นะคะก็เอามาใช้ได้อีกนะคะเพื่อที่จะผลิตไฟนะคะผลิตไฟฟรีนะคะมาใช้ในบ้านนะคะหรือว่าผลิตไฟฟรีเนี่ยมาใช้บนรถ food truck นะคะหรือว่าจะเอาไปใช้ในรีสอร์ทห้องพักโฮมสเตย์เนี่ยคือสามารถที่จะไปใช้ได้หมดเลยนะคะแบบสบายๆเลยนะคะคือผลิตไฟฟรีใช้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่าไฟขึ้นหนักมากใช่ไหมคะทุกคนคะบอกอยากจะหนีจริงๆเลยเพราะว่าบางคนบอกว่าไล่มาเลยนะอย่างเช่นที่บ้านละกันนะบอกว่าเฮ้ยจ่ายปกติเคยจ่าย500 บาทอย่างเงี้ยก็คือต้องมาจ่าย 1,000 อย่างเงี้ยแต่ถ้าเรามาใช้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะพวกโซลาร์เซลล์เนี่ยมันก็สามารถที่จะลดค่าไฟได้ประหยัดไฟได้นะคะแล้วก็สำรองไฟฟรีได้นะคะและตัวนี้เนี่ย พกพาได้ย้ายได้นะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยจะมีพวกพี่ๆนะคะที่เป็นรถ food truck หรือว่าจะเป็นรถบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไปใช้กันนะคะบอกว่าเอาแผงเนี่ยไปติดบนหลังคารถบ้างอะไรเงี้ยติดในบ้านบ้างอะไรเงี้ยคือเขาไปใช้กันเยอะแยะมากมายนะคะจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้ทุกคนนะคะได้ใช้เพราะว่าของมันดีนะคะเพราะว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นไฮบริดนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย 2 kVA นะคะระบบ 24 โวลต์นะคะคือระบบ 24 โวลต์เนี่ยนะคะมันหาแบตเตอรี่เนี่ยไม่ยากนะคะแบตเตอรี่แค่2ลูกเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเอามาใช้กับเครื่องตัวนี้ได้นะคะและเครื่องตัวนี้เนี่ยก็จะมีหน้าจอนะคะที่แสดงสถานะ ทุกสถานะทุกคนไม่ว่าจะตอนนี้เนี่ยต่อแบตเตอรี่เข้านะคะแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะคะหรือว่าตอนนี้เนี่ยต่อไฟบ้านเข้าไฟบ้านเข้ามากี่วัตต์กี่โวลต์กี่แอมป์คือขึ้นหมดนะคะหรือว่าในกรณีที่แบบว่าเราเนี่ยนะคะต่อนะคะพวกโซลาร์เซลล์เข้ามามันก็จะขึ้นว่าโซลาร์เซลล์นะคะที่เราต่อเนี่ยนะคะตอนเนี้ย มันเข้ามากี่วัตต์กี่โวลต์กี่แอมป์มันขึ้นหมดเลยนะคะและตอนนี้มันก็จะบอกด้วยนะว่า อะไรไฟอะไรเนี่ยที่ชาร์จแบตเตอรี่อย่างเช่นตอนนี้มันเอาไฟโซล่ามันก็จะบอกว่าเป็นไฟโซลาร์เซลล์เอามาชาร์จแบตเตอรี่นะคะหรือว่าถ้ามันสมมติว่าตอนนี้เนี่ยมันเอาไฟบ้านชาร์จมันก็จะบอกว่าเอาไฟบ้านชาร์จนะคะแบบนี้เลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าในกรณีที่เราใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าโหลดต่างๆเนี่ยนะคะมันก็จะบอกด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเราใช้งานไปที่โหลดอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะบอกหมดคือมันขี้ฟ้องมากๆค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยนะคะบอกว่าเวลาเล่นโซลาร์เซลล์ใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยคืออยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้างในตัวคือมันทำงานยังไงตอนนี้ไฟอะไรชาร์จแบตตอนนี้ไฟอะไรจ่ายไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยบางคนบอกว่าอยากรู้มากๆนะคะก็คือต้องตัวนี้ เพราะว่ามันจะมีหน้าจอนะคะคอยฟ้องอยู่ตลอดเวลานะคะและตัวนี้เนี่ยก็ยังจะมีนะคะพวกด้านหลังเนี่ยก็คือสามารถที่จะเลือกนะคะชนิดของแบตเตอรี่ได้นะคะว่าจะใช้แบตน้ำแบตแห้งแบตเจล tubular อะไรเงี้ยลิเธียมอะไรเงี้ยก็เลือกได้นะคะเพราะว่ามันสามารถเลือกได้ตั้งค่าได้และที่สำคัญนะคะมันสามารถที่จะเลือกนะคะว่าใช้ต้องการใช้ไฟละเอียดแค่ไหนนะคะเป็นสามารถต้องการที่จะใช้ไฟนะคะไปที่อุปกรณ์ IT นะคะคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเลือกได้อีกนะคะความละเอียดแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยก็คือจะผลิตไฟนะคะแบบ pure sine wave นะคะทุกคนคือบอกเลยนะว่าเอาไปใช้งานกับโหลดต่างๆอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยไม่มีหอนไม่มีแบบว่าให้รำคาญใจอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้นะคะก็คืองานบวชงานวัดงานแต่งอะไรเยอะมากใช่ไหมคะบอกว่าสำหรับนะคะพี่ๆเครื่องแห่อะไรเงี้ยก็ไปใช้ได้เพราะว่ามีคนนะคะเอาไปใช้แล้วนะเพราะว่าเอาไปใช้บนรถแห่อะไรเงี้ยผลิตไฟใช้บนรถแห่ก็สามารถใช้ได้นะคะหรือว่าบางคนนะคะบอกว่าจะเอาไปใช้ดัดแปลงนะคะก็สามารถเอาไปใช้ได้สูบน้ำก็ได้อะไรเงี้ยหรือว่าจะไปใช้คุมในบ้านในสวนนะคะหรือว่าจะเป็นชุดนอนนาชุดอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเก็บทุเรียนนะคะกำลังกรีดยางกำลังแบบตัดผลไม้ต้องนอนเฝ้าอะไรเงี้ยก็เอาตัวนี้ไปใช้ได้ไปเปิดพัดลมเปิดจริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวนี้เปิดแอร์ได้ด้วยนะคะเอาไปใช้กับแอร์ก็ได้นะคะหรือว่าจะเอาไปใช้นะคะกับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆภายในบ้านเราได้แต่ว่าไม่ให้เกิน 2,000 วัตต์นะคะตัวนี้เนี่ยและตัวนี้นะคะเป็นของอินเดียแท้นะคะมีมาตรฐานรองรับนะคะไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานพวก ISO นะคะ 9001 นะคะหรือว่ามาตรฐาน ISO 14001 นะคะหรือว่าจะเป็นมาตรฐาน CE เนี่ยเราก็มีนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยราคาไม่แพงนะคะตัวละ 9,990 บาทนะคะ ราคานี้เนี่ยส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางได้สินค้ารับประกัน 1 ปีนะคะ เรื่องอะไหล่ไม่ต้องห่วงมีครบอย่างแน่นอน เพราะว่าเราเนี่ยเป็นทั้งผู้นำเข้านะคะขายเองนำเข้าเองขายเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราก็จะมีพวกทีมงานนะคะ เป็นวิศวกรมืออาชีพนะคะ คอยแนะนำคอยให้คำปรึกษานะคะ เกี่ยวกับการออกแบบการติดตั้งเรื่องการใช้งานนะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยเราจะมีแผนภาพการเชื่อมต่อนะคะ ใส่ไปในกล่องด้วยนะคะสำหรับใครบอกว่าเฮ้ยกังวลใจมากว่าต่อยังไงใช้งานยังไงยากไหมอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ หรือว่าสนใจนะคะที่จะสั่งซื้อเนี่ยก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 092 นะคะ 6382229 นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ 092 นะคะ 6382366 นะคะ หรือว่าจะทักไลน์กันเข้ามาก็ได้นะคะ จะเป็น ID Line นะคะ @drgreen นะคะเข้า